เงินไหลมากำลังงามเป็นพุ่มเลย อยากจะให้แตกกอนะคะ ต้องตัด เนี่ย มีรากแล้วเนี่ย ตัดเลย ถ้าตัดแล้วเขาจะแตกยอดออกตรงเนี้ย ข้างๆเนี่ย ตามซอกใบต่างๆเนี่ย ตัดออกเลย อันนี้แทงยอดขึ้นมาแล้วนะ ว่าจะตัดเนี่ย ถ้ามีตาตุ่มรากเนี่ย รากแก่แล้วตัดได้ค่ะ เขาจะได้แตกยอดเร็ว ขยายพันธุ์ได้เร็วด้วยนะคะ แต่ถ้าปล่อยให้เลื้อยเลื้อยขึ้นไปเขาก็จะยาวต่อๆไป ถ้าอยากได้พุ่มได้ยอดเยอะๆกอ ใหญ่ๆนะ ตัดเลยค่ะ เมื่อก่อนต้นนี้ ก็ได้แค่ยอดเดียวนะ ตัดไปแล้วครั้งหนึ่ง มันก็จะออกมาใหม่เนี่ย เดี๋ยววันนี้จะตัดอีก เวลาตัดก็ใช้มีดคมๆหน่อย น้ำปูนแดง ป้องกันการ เกิดเชื้อรานะคะ เร่งการเจริญเติบโตได้ เวลาตัด วันนี้คงจะได้สัก2ที่นี่แหละ จะตัดเอาแค่ตรงเนี้ย เนี่ย เวลาตัด ใช้มีดคมๆเลยนะคะ กรรไกรก็ได้ถ้ามี แต่แม่ใหญ่แอ๊กถนัดมีดตัวนี้ เนี่ย ปั๊บ ได้รากมาด้วย พอตัดเสร็จนะคะ เอามาแช่จุ่มในน้ำปูนแดงเลย ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา เร่งการเจริญเติบโตได้เร็วด้วยนะคะ ที่เราตัดแล้วก็ ใช้ปูนแดงนะ เอาปลายมีดนี่แหละ เอาปลายมีดนี้จิ้มปูนแดงเลย ไปทาบางๆเอาไว้ เนี่ย ทาบางๆเอาไว้ หน้าหนาวก็ไม่เท่าไหร่นะ ทาไว้ให้แผลเขาแห้งเร็ว กัน เชื้อราสนิมน้ำค้างขึ้น แต่ถ้าหน้าฝนนี่น่าห่วง แต่ช่วงนี้อากาศเย็นหน้าหนาวมันแห้งเร็วอยู่ ก็แค่นี้แหละค่ะ ก็ปล่อยทิ้งไว้ เดี๋ยวเขาก็โตเอง ถ้าจะตัดก็ยังตัดได้อีกนะนี่ มองเห็นรากอยู่ เนี่ย แต่ว่าอยากจะได้ให้แตกกอเยอะๆ ก็เลยจะปล่อยไว้ให้เขาขึ้น เวลาขึ้น ก็จะขึ้นตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย ยอดเนี้ย เนี่ย นี่ถ้าขึ้นใหม่ได้ประมาณ 4-5 ยอด เพราะว่า อันนี้ก็มีใบด้วย ก็ขึ้นตามซอกใบนี่แหละค่ะ เนี่ย กำลังแกะตัวนี้ดูแล้วกำลังจะแตกยอดแล้ว ถางนี้เคยตัดไปแล้วเนี่ย แผลแห้งแล้ว ตัวนี้ไม่ได้ทาปูนแดงเลยตอนนั้นไม่มีปูนแดง เดี๋ยวมาดูเงินต้นเงินไหลมากระถางนี้ใบสีชมพูสวยนะ แน่ มีต้นพริกต้นเล็กบังอันนี้ยังไม่ทันได้พอตัดยอด เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ตัดได้แล้วมีรากแก่แล้วนี่ไง มีรากเป็นตะตุ่มแล้วแม่ใหญ่แอ้กจะตัดเลย อยากให้แตกยอดเร็วนะคะตัดเลยตรงนี้เขามีรากแก่แล้วเนี่ยข้างล่างเนี่ย เอาปลายมีดเสียบเอาเลย ตัดเลยหักแกะเลย นี่ออกแล้วพอตัดเสร็จแล้วก็มาแช่น้ำปูนแดงเหมือนกัน ได้2ยอดแล้ว ใช้ปูนแดงทาแผลเลยค่ะ แตะแผลเข้าไป มีดก็ต้องสะอาดด้วยนะ เนี่ยเรียบร้อย ก็จะใช้ขุยมะพร้าวที่แช่น้ำแล้วนะคะ เอาน้ำทิ้งออกไปน้ำเก่าทิ้งเอาน้ำใหม่แช่ใหม่ ล้างเอาน้ำฝาดของ มะพร้าวออกนะคะ ต้นไม้จะได้โตไว เนี่ย เสร็จแล้วก็เอา ยอดเงินไหลมา มาปักลงไปเลยนะคะ เนี่ย แล้วเราก็กดลงไปให้แน่นๆ กดลงไปแน่นๆเลย มีแค่ขุยมะพร้าวก็ติดได้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะคะ แค่นี้ก็ได้แล้ว น้ำจะรดไม่รดก็ได้เพราะว่าในขุยมะพร้าวเนี่ยชุ่มน้ำแล้ว กดไปแน่นเดี๋ยวเอาต้นที่สอง มาดูกระถางที่สองยอดที่สองนะคะ ก็ จับเอาเลยง่ายดี เอาขุยมะพร้าวใส่ แค่ขุยมะพร้าวก็โตง่ายค่ะ เอายอดวางลงไปเลย แค่นี้ก็ได้ กระถางเงิน ต้นเงินไหลมา เห็นไหม ก็จะได้หลายยอดเพิ่มขึ้นใครอยากจะปลูกขายก็ง่ายนะเนี่ย แค่นี้เองเสร็จแล้ว อันนี้ก็ใส่ให้เต็มๆก็ได้ มันยังเหลืออยู่ เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยได้2ยอด ก็เอาไปวางปักชำไว้กับเพื่อนๆเลย นี่ เดี๋ยวนะ หาที่วางก่อน <laughs> ได้2กระถางนี่เคยตัดไว้เมื่อก่อน ออกยอดแล้วนะคะ นี่ยอดแข็งแรง ไม่ใช่ รากแข็งแรงเนี่ย รากแข็งแรงมาก ใกล้เนี่ย อันนี้ใบใหม่มาเลยนะ สีชมพูเลย นี่ ถ้าขยันน่ะ อันนี้ก็ตัดได้แล้วนะเนี่ย รากออกแล้วเหมือนกัน ถ้าเราไม่ตัดเขาก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆ ถ้าอยากได้หลายยอด ตัดให้เขาแตกพุ่มเลยค่ะ แตกพุ่มเลย อันนี้เอาไว้ให้แก่ก่อนนะจะย้าย นี่ก็เหมือนกันเนี่ย ตอนแรกตัดได้แค่ก้านเดียว ในนี้ใบใหม่ขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ก็เหมือนกัน เนี่ย ตัดข้อเดียวนั่นเองนะคะ ก็ได้ใบใหม่ขึ้นมาแล้ว รากออกหรือยัง เห็นรากขาวๆนิดเดียวอยู่ข้างล่างเนี่ย เดี๋ยว ให้ดู นี่ เห็นไหมคะ ขาวๆคือรากเนี่ยขาวๆเนี่ย ออกรากหมดแล้วค่ะ เนี่ย เดี๋ยวพาไปดู อันนี้ออมชมพูนะคะ เดี๋ยวมาดูกระถางที่ ตัดไว้ นี่ เงินไหลมา อันนี้ไม่มีที่เก็บก็เลยมาฝากชุดนี้ไว้ เนี่ย ออกยอดแล้วนะคะ 2ยอด นี่ถ้าเราตัดนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะตายเลยนะ ตัดเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะออกยอดมาใหม่ อันนี้ออกยอดพร้อมกัน เดี๋ยวจะออกอีกเยอะอยู่นะ เพราะว่านับดูแล้วมี 1 2 3 4 5 กิ่ง 5 ตายอด ออกมาก่อนแล้ว2ยอดนะ เห็นไหม รากแข็งแรงเลย <laughs> รากออกแล้ว แข็งแรง เนี่ย อันนี้ออมชมพูที่เอามาจาก กระถางนี่แหละ เนี่ย สวยไหม <laughs> ต้องตัดนะถึงแตกพุ่มแบบเนี้ย เนี่ย ออมชมพูก็ตัดถึงแตกพุ่ม อันนี้จะมาทำ เงินไหลมาให้แตกพุ่มเหมือนกันนะคะ เนี่ยใบใหญ่มากเลย นี่ ใครชอบก็เอาไปทำตามแบบนายนะ แค่ขุยมะพร้าว แค่ขุยมะพร้าว ทีนี้พอไหล พอแตกยอดอย่างนี้ ถ้าจะไปขยายพันธุ์ก็ จะไปปลูกใส่กระถางใหญ่ๆแบบนี้ ก็เตรียมดินใหม่เลยค่ะเอาออกอันนี้เป็นแค่ขุยมะพร้าวก็ไม่ต้องเอาทิ้งนะขุยมะพร้าวเนี่ย เอาไว้อยู่เหมือนเดิมก็จะใช้ดินใหม่ ผสม อันนี้ก็เอาเพิ่มไปได้ ก็จะไม่เอาออกเอาไว้อย่างนี้แหละนะคะก็รอให้แข็งแรงกว่านี้ก่อนอันนี้ เอาเสาวางแล้วไม่ถนัดเดี๋ยวเอาลงมาข้างล่าง เปลี่ยนจากขวดให้เป็นเสาให้ ดินที่ใช้ก็ขุยมะพร้าวนะครึ่งหนึ่งผสมกับ ดินหน้าดินก็ได้ ดินใบไม้ผุก็ได้นะคะ เพื่อความร่วนซุยของดินนะรากจะได้ไปง่ายอันนี้ไม่อยากให้แกเติมดินตรงนี้ เดี๋ยวผสมดินก่อน เติมดินลงไปอุดนี่แหละ ไปอุด เติมลงไปให้มัน แน่นเลยนะคะ เสาจะได้ไม่ล้ม ใช้เป็นดินปลูกได้เลยหลังจากที่เราปลูกเสร็จการดูแลก็ไม่ยากแค่รดน้ำให้ชุ่มชื่นใช้น้ำธรรมดาก็ได้ แค่นี้เสาอยู่ละแน่นละเป็นอันเสร็จ อันนี้ถอนออกหญ้า เนี่ย ถอนหญ้าออก เสร็จแล้วค่ะ ใช้น้ำปูนแดงรดก็ได้ ไม่รดก็ได้นะคะอันนี้ เร่งการเจริญเติบโตได้นะเร่งรากได้นี่แค่นี้ก็เป็นอัน เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เนี่ยเอามาวางไว้ด้วยกัน การดูแลรดน้ำให้ชุ่มแค่นั้นนะคะ ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ย ไม่มีปุ๋ยอะไรที่จะต้องใส่นะก็สวยอยู่แล้วเนี่ย ต้นอื่นก็สวยเหมือนกันดินที่เหลือก็จะเอามาเติมให้ต้นนี้ เอานี่ออกก่อน เทลงได้ไหมเนี่ย <laughs> เทลงจะสะดวกกว่าไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เนี่ยเติมลงให้เลย ติดใบไหนอ่ะ เนี่ย เทไปใส่เลย เสร็จแล้ว ใช้น้ำสะอาดรดก็พอแล้วค่ะ บางวันก็ถ้ามีน้ำซาวข้าวน้ำอะไรก็เอามาลดได้ มีผงชูรสก็ผสมนิดหน่อย เติมให้เขา จะได้เจริญเติบโตเร็วนะคะพวกนี้ใบสวย เสร็จแล้วค่ะปล่อยไว้ตรงนี้เลยเดี๋ยวยอดก็จะออกตรงนี้ นะ ยอดสวยเลยนะคะเนี่ย ยอดสวยเลย แม่ใหญ่แอ้กก็ทำวิธีนี่แหละได้ยอดเร็ว ได้หลายยอดแตกยอดเร็วนะคะ เนี่ยยังมีอีกกระถางหนึ่งเอ๊ะตัดดีไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยตัดได้นะเนี่ย โอเคค่ะ